เชอรี่จัง
สวัสดีครับตื่นเช้ามา เช้านี้ แดดออกจ้าเลย สงสัยพายุออกไปแล้วนะครับผม ต่อครับมาต่อ งานการเกษตร ปลูก ตัดต้นมันปลูกอีกนะครับ อืม แฉะเชอะหมดเลย วันนี้แดดออกคงจะแห้งเลยนะ อืม ต้นสับปะรด ขึ้นไปทำไมไก่นะ จริงว่าจะมาลงนี่แล้วในลงไม่ได้ ดินลมฝนตก ทางแฉะ ลงดินใหม่ด้วย ก็เลยได้ลงตรงนี้ทีนี้ แก้ปัญหาไปก่อน เดี๋ยวเอาต้นสับปะรดไปให้ชิมก่อน ให้กินก่อนเดี๋ยวออกไปตัดหญ้าให้นะครับ มาครับผม มาเคลียร์หญ้าตรงนี้ต่อนะครับ ให้ได้เกิดพร้อมกันเลย เป็น พักๆไปนะครับผมเคลียร์ตรงนี้ต่อ เรียบร้อยครับผม โอ้วันนี้แดดแรงนะ กินผสมกับ สับปะรดนะครับผมสลับกับสับปะรดไป อย่างใดอย่างหนึ่งก็น่าจะเบื่อ โอ้ยร้อนแล้ววันนี้ร้อนแล้ว ไปเข้าไป บ้านหาเชอรี่นะครับ เข้าก็ไม่ถึงหรอก ต้องจอดไว้ข้างนอกมันเละ โอเคครับ มาถึงครับผม เอามาแจมต้นสับปะรด นี่เปีย ก็ ยังไม่มีอายุ ปล่อยไว้นานแล้วแต่ยังไม่ขึ้นช่วงแรง <coughs> สลับกันไปครับผม โอ้ พื้นเมื่อไหร่จะเหมือนเดิมเนาะพื้นนี่เนาะ ถ้าดินมาแล้วก็ยุ่งเลย หมอมาอีกจะว่ายังไงอีกเนาะดินเยอะขนาดนี้ โอ้ วานก็กวาดแล้วตอนเย็นกวาดเสร็จก็สะอีกเตะเล่น ทั้งคืนนะฮะ มาต่อทางนี้อีกเรา <laughs> งานมีแต่งาน ต่อครับผม โอ้ย มาต่อครับผมนี่ตัดต้นกล้วย ข้างๆนี่แหละครับของนานี่แก จะถมที่เหมือนกันนะครับผมต้นกล้วยป่านี้เอาออกแล้ว ใกล้ๆแบกข้ามมานี่เลยทิ้งไว้นี่เลยนะครับผม แบกข้ามมาเลย โอ้ย อาบน้ำยังไงลี่ ทั้งดินทั้งฝุ่นทั้งโคลน มอมแมมหมดเลย ทำหลายๆอย่างเลยครับนี่ตัดต้นมัน ตัดต้นมันก็ตัด ทำหลายๆอย่าง อ่ะ โอเคครับผม แล้วค่ำแล้วอู้มีขนุนมาฝาก อู้ขนุนสวยๆ เอาไปให้ลีก่อนโอ้ ฮะ ยังก็
โอ้ยเฮ็ดอะไรคือเอาทิ้ง
เออ เอ๊ะเนาะ อ่ะอ่ะ ขนุนขนุน จะล้างแบบไหนเนี่ย พูดเลยสวย เจียง โอเคครับเดี๋ยวอาบน้ำช้างก่อนเด้อ ไม่ได้อาบเลย แต่เช้า แห้งบ้างวันนี้แห้งบ้าง ว้า ยางขนุนติดมืออีก อร่อยอร่อย โอเคครับ โอ้ยจะล้างยังไงทีนี้พื้นก็แฉะหมดแล้ว ปูนที่เทไว้ก็ดินถมอีกเออ แกวิกฤตไปได้ได้ปะเนี่ย บน เอา บนอีก บน บน เอายังไงจะเอายังไง ต้องขึ้นไปล้าง
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดปุ่มขอบคุณ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเชอรี่จังด้วยนะคะ